ครับ
พี่นัทบอกว่าเดี๋ยวกำลังจะกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้ง
เชื่อว่าอย่างนั้นนะ
ในเร็ววันนี้
เออเชื่อว่าอย่างนั้นผมแปลกนะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเสนอของใครอ่ะผมมีความรู้สึกว่าผมฟังเซียนรุ่นเก่าอ่ะ
เออ ครับ อืม อืม
กับกับครูบาอาจารย์ที่เป็นสายพระนะ
ครับ
ท่านบอกว่าวัตถุมงคลนะ
อืม
ทุกชิ้น
อืม
ที่สร้างสมบูรณ์แล้วดีแล้วมักจะมีเทวดาสถิตอยู่ในวัตถุมงคลนั้นๆพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ
ครับ อืม อืม อืม
และเทวคุณ
ครับ
คราวนี้เทวคุณเนี่ยที่ที่เขาสถิตอยู่ตามวัตถุมงคลนั้นๆน่ะ
อืม อืมอืม
เขาจะเลือกเจ้าของเขาด้วยตัวเขาเอง
อ๋ออย่าคิดว่าพระเรื่องเจ้าของ
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณเป็นเจ้าของเออไม่ใช่ว่าคุณมาเจอแล้วคุณชอบคุณอาจจะไม่ได้เป็นเจ้าของนะ
ครับ อืม อืม
แม้นคุณพร้อมที่จะมีเงินแต่บางคนนอนอยู่ที่บ้านอยู่ดีก็มีคนเอามึงเอาไปอะไรเงี้ยนึกออกไหม
ครับ เออมีเงินก็ซื้อไม่ได้เนาะ
บางทีก็มีเงินก็ซื้อไม่ได้
เออแล้วไม่มีเงินนี่ก็ยิ่งแย่
ผม
ซื้อไม่ได้
ถ้า ไม่ถ้าเกิดคุณดวงสมพงษ์กันเคยทำบุพกรรมมาร่วมกันกับเทวดาที่สถิตอยู่ในองค์พระนั้นๆน่ะ
อืม อืม ครับ